สวัสดีครับ ผมช่องไอปันหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้จะมาบอกแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ว่ารำคาญเรื่องเสียงเปิดประตูนะครับ ก็คือ แบบนี้นะครับถ้าเปิดประตูนะ เป็น navara np300 นะครับ ครับจะได้ยินเสียงนะครับ ก็คือว่าเหมือนเซ็นเซอร์ประตูเนาะ ถ้าคือว่าเรากดใช่ไหมมันก็จะดับ อ่าใช่ไหมบางทีแบบว่าเราจะเปิดรถนอนเปิดประตูนอนเงี้ยมันก็ดังตลอด คือเวลาจะจะดับก็คือเราชักกุญแจใช่ไหม แต่บางทีเราก็อยากแบบเปิดฟังเพลงไปด้วย นอนไปด้วยอ่าทีนี้ผมก็เลย ลองหาเนาะว่าเออมันจะแก้ยังไง ก็คือ ให้เรานะครับ เปิดเกะนะครับ เกะในคอนโซล navara np300 นะ แล้วให้ดูฟิวส์นะครับ ตอนนี้คือผมเปิดอยู่นะ ชักให้ดูนะครับ ก็คือมันจะมีตัวเป็นตัวหนีบฟิวส์นะครับ คือตัวนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลยปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับ ที่หนีบฟิวส์เนาะ แล้วก็ให้เราครับไล่นะครับ นี่ครับ จะมีห้ายี่สิบสิบสิบนะครับ ก็คือให้นับ ฝั่งขวาครับขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ ตัวที่สี่นะครับ ให้เราชักออกนะ อ่าเดี๋ยว อ่านี่ครับปึ๊บเห็นไหม เงียบแล้ว พอทีนี้เอาไว้ไหนก็คือเอาไว้ ตัวที่ห้าก็ได้นะครับ อ่านี่ เก็บไปตัวที่ห้าเนาะ แล้วเราก็เอานี้เก็บที่เดิมนะครับ ไปที่ดึงฟิวส์ อ่าเห็นไหม ทีนี้ตัวสัญญาณนี่นะครับกุญแจเสียบอยู่นะให้ดู เห็นไหม มีแก๊กหนึ่ง อันนี้ยังยัง อ่าแก๊กหนึ่งนะครับอันนี้คือ อ่าโหมด เอ ซี ซี เนาะทุกทีมันจะมีเสียงสัญญาณดัง อ่าเงียบแหละ อ่าให้ดูทีนะ นี่นะครับลองเสียบปุ๊บ แก๊กหนึ่ง อ่าไม่ดังแหละ ก็ไว้แนะนำสำหรับคนที่ว่ารำคาญเรื่องเสียงเวลานอนครับอันนี้ก็ บอกให้เป็นแนวทางนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ